และท่ามกลางสงครามที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียและยูเครนก็ได้เห็นสหรัฐที่มีท่าทีที่จะทำให้จีนไม่พอใจหนักมากขึ้นนะคะด้วยการส่งผู้แทนระดับสูงด้านความมั่นคงไปเยือนไต้หวันค่ะ และจีนก็ได้ประณามที่สหรัฐส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านความมั่นคงไปเยือนไต้หวันในช่วงนี้นะคะตัวแทนของสหรัฐที่เดินทางไปก็คือไมค์ มูเบนประธานคณะเสนาธิการทหารร่วม พบกับโยเซฟวูรัฐมนตรีต่างประเทศของไต้หวัน จีนประณามการไปเยือน ของเจ้าหน้าที่สหรัฐในครั้งนี้ขณะที่ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินของไต้หวันกล่าวคำมั่นว่าจะทำงานอย่างใกล้ชิดกับพันธมิตรเพื่อตอบโต้การกระทำที่เรียกว่าภัยคุกคามทางการทหารที่เพิ่มขึ้นโดยประเทศจีน หวังเหวินปิ่นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนระบุว่าความพยายามของสหรัฐที่จะแสดงการสนับสนุนไต้หวันไร้ผลไม่ว่าสหรัฐจะส่งใครไปโดยย้ำว่าคนจีนจะปกป้องอธิปไตยและพรมแดนของประเทศค่ะ